สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นเรื่องราวดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณสำหรับท่านใดก็ตามที่เปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ นี่จะเป็นความรักที่สามารถดูได้เลยทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่รอรักเก่า คนที่มีคนรักแล้ว คนโสด มาดูกันนะคะ ใน 30 วันนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอค่ะ ลีโอ The Magician Tarot นะคะ สิ่งใดก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์นะคะ ฝากกดติดตามช่องของแม่หมอเป็นกำลังใจไว้ด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าชื่นชอบการทำนายไพ่ของแม่หมอ ชอบการอ่านไพ่แบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะจองคิวส่วนตัวเข้ามาได้เลย มาเช็คดวงได้ค่ะ ว่าคนกับคุณที่คุณมีใจให้เนี่ยนะการคุยกันครั้งนี้ของเรามันจะมีโอกาสสมหวังสำเร็จ จะมีโอกาสเป็นแฟนกันไหม คนรักที่หายไปจะติดต่อกลับมาหรือเปล่า ความในใจของคนที่คุณคิดถึงและรู้สึกดีด้วยเขาอยากจะสื่อสารอะไร สามารถส่งรูปคนรักคนคุยเข้ามาได้เลย มีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรนะคะ แบบโทรจะเป็น 30 นาที 499 จองล่วงหน้าได้เลยไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วจิ้มลิงก์ได้เลยค่ะสำหรับท่านใดก็ตามอยากจะเช็ครีวิวไปที่ Story TikTok ได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะ จากนี้ไปจะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่มีคนคุยค่ะ King of Wands นะคะ ออกมาใบแรกเลย10ดาบนะคะ บางท่านอาจจะเจ็บปวดนะคะ จากการที่เราเป็นคนที่จริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยบางทีมันเหมือนเขามามาหายหายนะคะ คุณอาจจะไม่ได้มีคนคุยคนเดียวก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ แล้วก็แลดูในช่วงที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะเจอคนรักคนคุยที่มามาหายหายไม่ค่อยความสำคัญกับคุณสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นคุณนะคะที่ต้องเข้าหาเขามากกว่า นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเขาที่ไม่ค่อยสนใจในตัวตนของคุณสักเท่าไหร่นะคะ มันจึงทำให้คุณเนี่ยอาจจะมองหาคนที่ใช่นะคะ มองหาคนที่ตัวเองรู้สึกว่าอยากจะได้เข้ามาในชีวิตนะคะ เจอ Hierophant นะคะ มีโอกาสที่คุณอาจจะได้คุยกับชาวต่างชาติต่างประเทศต่างศาสนาต่างภาษา หรือรักทางไกลนะคะ รวมไปถึงคุณอาจจะได้รับคำแนะนำจากผู้หลักผู้ใหญ่ในการมีแฟนในการหาคู่ด้วยก็ได้นั่นเองนะคะ Queen of the Pentacles นะคะ Knight of Swords นะ Eight of Swords นะคะ โอ้เจ็ดดาบนะคะ เจ็ด มันจะมีการเลิกกับใครบางคนนะคะ แม่หมอมองว่าในช่วงนี้นะคะ ท่านที่มีคนคุย คุณจะจบกับใครบางคนที่ไม่ใช่ แล้วไปเริ่มต้นกับสิ่งที่ใช่ สังเกตจากพลังงานของเจ็ดดาบนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะกำลังเจอกับพลังงานที่ไม่ดีนะคะ อย่างเช่นคนคุยของคุณเนี่ยมันเหมือนคุณรู้สึกได้ว่าเขามีลับลมคมในมันเหมือนเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว หรืออาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ที่อาจจะไม่ได้มีคนคุยคนเดียวนะคะ อะไรประมาณนั้น มันจึงทำให้คุณรู้สึกได้ว่า ถ้าใครก็ตามที่ไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้นะ สังเกตจากพลังงานของ Ace of Swords นะคะ คุณจะตัดใครบางคนที่ไม่ใช่ออกไป และเปิดโอกาสให้กับรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ ใน 30 วันนี้เนี่ยแม่หมอมองว่าจะมีโอกาสได้เจอกับความรักที่อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนนะเป็นชาวกรกฎมีนพิจิกนะคะด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาจากนี้ไปใน 30 วันนี้นะคะใครที่ไม่ใช่จะมีการตัดออกและเปิดรับรักต่างวัยที่คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมที่จะเข้ามานั่นเองนะคะมาดูกันนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี้ย ไว้ใจได้หรือไม่ความรักของคนที่มีคนคุยเรากำลังจะตัดบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ออกไปแล้วเริ่มต้นเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองได้เจอกับรักที่ใช่มากกว่านะคะอุ๊ยคนคนนั้นจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะคุณสังเกตจากพลังงานของ6เหรียญนะคะเป็นไปได้สูงนะคะว่าจะได้เจอกับใครบางคนที่อาจจะเข้ามาเป็นฝ่ายสนับสนุน support นะคะคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภกันมังกรด้วยก็ได้รักใหม่มาแน่ๆสำหรับคนที่มีคนคุยนะคะจะได้เจอกับใครบางคนที่จะเข้ามาใหม่ๆอย่างไม่ทันตั้งตัวเลยเป็นรักที่ไม่ทันตั้งตัวตั้งใจแม้ว่าคุณจะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่มั่นใจแต่ความสัมพันธ์ของเรากับเขาจะเข้ากันได้และเดินหน้าอย่างรวดเร็วค่ะนี่คือพลังงานของคนที่มีคนคุยนะคะคุณอาจจะกำลังตัดใครบางคนที่ไม่ใช่ทิ้งและเลือกที่จะไปต่อกับคนใหม่ๆรวมไปถึงคนที่อาจจะกำลังคาราคาซังกับคนคุยเก่าๆอยู่นะคะอาจจะมีการตัดจบและเริ่มต้นใหม่แต่คนใหม่แซบเข้ามาแบบเปย์เข้ามาฉ่ำและเข้ามาดูแลคุณเป็นอย่างดีนะคะถ้าคุณรู้สึกว่านี่ใช่เลยเป็นคำทำนายของคุณพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยค่ะนี่จะเป็นพลังงานสำหรับคนโสดใน30วันนี้นะคะคนโสดคะใน30วันนี้เนี่ยคุณจะได้เจอกับใคร จะมีใครใหม่ๆแซ่บๆปังๆเข้ามาหรือไม่มาดูกันอุ๊ยมันออกมาเลยนะคะ The Temperance นะคะคนโสดจะมีโอกาสที่คุณจะเจอใครบางคนเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณหรือสถานะความเป็นโสดของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ Seven of Wands นะคะคนโสดบางท่านอาจจะพยายามเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาค่อนข้างมากนะคะนะคุณอาจจะเคยผ่านการผิดหวังเสียใจเจอคนรักที่ไม่ดีเจอใครบางคนที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตค่ะ Six of the Pentacles นะคะลองดูจากนี้ไป6สัปดาห์ถึงสูงสุด6เดือนนะมองว่าจะมีใครบางคนเข้ามาหรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภกันมังกรก็ได้ด้วยนะคะที่จะเข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเหมือนได้รับการดูแลได้รับการ take care อะไรบางสิ่งบางอย่างนะ Page of Cups นะคะโอ้จะมีคนหล่อคนสวยคนที่ดูดีนะคะอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ที่จะเข้ามาเขย่าหัวใจของคุณนะคะมันจะมีการมาเริ่มต้นพูดคุยพบปะนะคะหรืออะไรก็แล้วแต่นะรวมไปถึงคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีที่บอกไปเลยนะคะพฤษภกันมังกรนะคุณอาจจะได้เจอกับใครบางคนที่เป็นผู้ใหญ่ด้วยก็ได้นะคะอันนี้พลังงานของคนโสดจะไม่ได้มีคนคนเดียวเข้ามาความลำบากที่คุณเคยเจอมาเรื่องความรักมักโดนเทนะความรักไม่สมหวังดั่งใจจะมีโอกาสเจอคนใหม่ๆเข้ามาขอโอกาสจากคุณนะคะคนคนนั้นอาจจะเป็น ชาวราศี พฤษภนะคะ กันย์มังกร ชาวธาตุไฟด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำที่มาขอความรักจากคุณนะคะ มองว่าคนโสดโสดไม่นานหรอกนะ Six of Cups นะคะ รักต่างวัยอีกแล้วกำลังจะเข้ามาขอโอกาสขอความรักจากคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เจอเด็กเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้และสามารถเดินหน้าได้ค่ะ นี่จะเป็นดวงของคนโสด ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปเลยค่ะ สำหรับคนที่มีความรักแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าใน 30 วันข้างหน้านี้ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะ คนที่มีคู่แล้ว ความรักต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือไม่จะมีการกระทบกระทั่งกันหรือไม่ Nine of Swords นะคะ อาจจะมีการเดินทาง คนรักของคุณอาจจะมีการเดินทางมาหากัน และกันอย่างปุบปับฉับพลันระวังเรื่องของคำพูดการพูดการจาอะไรบางอย่างที่อาจจะรุนแรงอะไรบางอย่างมากเกินไปนะคะ Strength และ King of Cup นะคะ ระวังการสวบกันที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ระวังความโมโหเอยใดนะ คนรักของคุณอาจจะอารมณ์ไม่ดีนะ หรือเขาจะพยายามดูแลและประคับประคองคุณก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนรักจะให้การเอาอกเอาใจใส่นะคะ แล้วก็จะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์นี้ แม้ว่าเขาจะจริงจังกับคุณ แต่ว่าเขาจะให้พื้นที่กับคุณนะคะ สังเกตจาก The Fool นะคะเขาอาจจะถามความเห็นอะไรบางอย่างจากคุณ พาคุณไปเที่ยวนะคะ ให้อิสระอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ แล้วก็เรากับเขาอาจจะมีโอกาสเห็นไหมคะ มันบอกว่าไปไปไปหมดเลยนะแม่หมอมองว่าคุณกับเขาจะมีโอกาสได้เดินทางกันฉ่ำนะ อาจจะเป็นในช่วงสงกรานต์นี้ก็ได้ เรากับเขาอาจจะมีการนัดพบนัดเจอ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่ทำให้ความรักนี้ มันรู้สึกถึงการได้รับเอาใจใส่และใบสุดท้าย คือ 10 ถ้วยค่ะ ดวงความรักของคนมีคู่ใน 30 วันนี้ ใครที่แยกไกลกันจะมีโอกาสกลับมาเห็นหน้า กลับมาพูดคุยนัดพบนัดเจอไปต่างพื้นที่ต่างจังหวัดต่างประเทศ มีการเดินทางซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดความหลงใหลและมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณรู้สึกว่านี่เป็นดวงของคนที่กำลังมีคู่อยู่นะคะ แล้วก็เป็นดวงชะตาของคุณก็พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมาได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้สำหรับคนรอรักเก่านะคะ มาดูกันนะคะทิศทางความสัมพันธ์ ของท่านที่รอรักเก่าจะเป็นอย่างไรนะคะ Ace of the Pentacles นะคะ จะมีการกลับมาง้อกลับมาขอโอกาส หรือจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายทักมาหาซึ่งกันและกันนะคะ จะมีโอกาสอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นจังหวะในการง้อในการพูดคุยนะคะ ในการพยายามปรับความเข้าใจได้ไหม อันนี้มองว่าได้นะคะ จะมีโอกาสที่จะง้อกลับมาขอโอกาสนะคะ จะมูนนะคะ เขาคิดถึงคุณนะสำหรับคนที่อาจจะรอรักเก่านะคะ ต่างฝ่ายต่างคิดถึงซึ่งกันและกัน และเขาจะกลับมาค่ะ ชัดเจนนะคะ จะมีโอกาสที่คนรักคนคุยที่หายไป จะมีความคิดถึงคุณในช่วง 30 วันนี้ และจะมีการวนเวียนกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะนะที่เขากลับมาเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ แล้วคุณล่ะจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าก็ลองรอดูแล้วกันนะคะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดนั่นเองค่ะ จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับทุกความสัมพันธ์ใน 30 วันนี้ ถ้าคุณรู้สึกว่านี้ใช่เลยเป็นเรื่องราวของคุณเป็นสิ่งต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะสำหรับท่านใดก็ตามค่ะที่สงสัยเหมือนกันว่า ในเดือนหน้าเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร มันจะดีไหมนะคะ เราควรจะมูอะไรเสริมให้ความรักมันดี หรือเราควรที่ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์สามารถส่งรูปคนรักคนคุยของคุณมาเช็คดวงได้เลยนะคะ ไปที่หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วจิ้มลิงก์บ้านเขียวเข้ามาได้เลยค่ะ และขออวยพรให้ทุกคู่จงมีความสุขกับความรักค่ะ